ตอนนี้ คุณครูคงจะติดตั้งแอปพลิเคชันลงมือถือ หรือว่าติดตั้งลงคอมพิวเตอร์ของคุณครูเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เข้าร่วมทีมกัน นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าร่วมทีมนั้นขออธิบายให้คุณครูฟังอย่างนี้นะครับว่าการที่มีผู้สร้างทีมขึ้นมาหนึ่งทีมนะครับ การที่มีผู้สร้างขึ้นมาหนึ่งทีมเนี่ยเราสามารถเข้าไปร่วมเข้ากับทีมเขาได้เนี่ย จะทำได้สามวิธี นะครับ วิธีแรก อย่างที่ คุณครู ของโรงเรียน Anuban Phitsanulok เนี่ยคุณครูได้สมัครอีเมลกับ ภายใต้โดเมนของโรงเรียน คุณครูก็จะมีรายชื่ออยู่ที่ในระบบของผมหมดเลย ดังนั้นผมก็จะเชิญคุณครูเข้าไปสู่ทีมของโรงเรียนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้คุณครูดูด้วย ว่าการเชิญคุณครูเข้าไปในทีมทีละคนทีละคนทำยังไง ให้เห็นกระบวนการนะครับ แต่ตอนนี้ทุกคนยังไม่ได้เข้าไปเข้าร่วมทีมเลย ผมยังไม่ได้ทำอะไรกับใครเลยนะครับ แล้วก็วิธีที่สอง ถ้าถ้าผมไม่ได้เชิญเข้าไป คุณครูอาจจะเข้าร่วมทีมด้วยโค้ดที่ผมมีให้ นะครับ เดี๋ยวโค้ดเนี้ยผมจะส่งไปในไลน์ของโรงเรียนนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเอามาบอกอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนอื่นก็จะเข้ามาได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะส่งโค้ดเนี่ยเข้าไปในไลน์ของโรงเรียน คุณครูที่อยากจะเข้ามาจอยกรุ๊ปจอยทีมก็ ใช้รหัสที่ผมส่งเข้าไปในไลน์โรงเรียนนะครับ หรือถ้าไม่ได้แอดมินไม่ได้เป็นคนเชิญ หรือแอดมินไม่ได้ส่งโค้ดให้ คุณครูอาจจะได้รับ ลิงก์นะครับที่ส่งไปให้ทางอีเมล หรือทางไหนก็ตาม คุณครูก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้ามาได้เลย หน้าตาของลิงก์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็ขึ้นต้นโดย เอช ที ที พี อะไรไม่รู้ยาวเต็มไปหมดเลย คงไม่ต้องมานั่งจำนะครับว่าต้องพิมพ์อะไรไปอย่างเงี้ย มันเป็นลิงก์แล้วก็แค่คลิกลิงก์เข้าไปแค่นั้นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างให้คุณครูเห็นเฉยๆนะครับ ผมว่าสะดวกที่สุดนะครับ สะดวกที่สุดก็คืออ่า เนี่ยผมเนี่ยแอดมินเนี่ยเชิญคุณครูเข้าไปทุกคนเลย เข้าไปทุกคนเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีตกหล่นบ้าง หรือคุณครูบางท่านไม่ได้มี Account ของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีปัญหาอยู่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้าร่วมทีมได้ แต่ผมอยากให้คุณครูทุกคนมี Account ของโรงเรียนนะครับ อันนี้อยากให้มีจริงๆนะครับ เพราะว่า ออลองนึกถึงภาพว่าสมมุติว่าเราไปเข้าประชุมห้องห้องหนึ่ง ห้องนั้นเขา เอ่อให้สิทธิ์สำหรับบุคคลภายในอ่ะเข้าไปนั่งประชุมได้ แล้วบุคคลภายนอกอ่ะ ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในห้องประชุมนั้น แต่สามารถรับฟังการประชุมได้ แต่อยู่นอกห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมอยากจะให้คุณครูทุกคนได้เข้าไปนั่งในห้องประชุมเหมือนกันหมด การที่คนจะเข้าไปอยู่ในห้องประชุมได้ ก็ต้องมี Account ของโรงเรียน ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคุณครูบอกว่าไม่เอาอะยังไงก็ไม่เอา จะใช้อีเมลเดิมนี่แหละก็ไม่เป็นไรครับ แต่อยากจะให้มีนะครับ อ่ะ ทีนี้คุณครูทราบแล้วว่าการที่เราจะเข้าไปจอยทีมได้ ได้โดยการแอดมินเชิญ การพิมพ์โค้ดนะครับ แล้วก็คลิกลิงก์ที่กำหนดให้ เราก็สามารถที่จะเข้าไปจอยกลุ่มได้ อ่ะ ลองดูนะครับ ตอนนี้คุณครูเข้ามาใน Microsoft Teams ที่ติดตั้งลงคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว ผมขอยกตัวอย่าง Microsoft Teams ที่ติดตั้งลงบนบนคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อคุณครูเปิดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับ สอง เมนูนี้นะครับ ครั้งแรกเลยจะเจอแค่นี้ จะเจอแค่นี้ยังไม่มีอะไรขึ้นเลย นั้นถ้าคุณครูมีโอกาสได้สร้างทีมขึ้นมา คุณครูก็จะคลิกที่ Create Team แต่ถ้าคุณครูจะเข้าร่วมทีม เราจะมาคลิกที่ Join Team with Code นะครับ การที่เราจะ Join Team ได้ เราต้องพิมพ์รหัส ที่ผมให้ไปใน ไลน์ กลุ่มของโรงเรียนก่อน เดี๋ยวผมจะพิมพ์เข้าไปนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็คลิกที่ Join Team นะครับ เมื่อพิมพ์โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ Join Team ตอนนี้ก็จอยเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ใน Account ของผมเองนะครับ Account ของผมเองซึ่งเป็นผู้ร่วมประชุมนะครับ ผมเข้ามาก็จะเจอกับ ทีมที่แอดมินได้ตั้งไว้แล้วก็คือที่ชื่อว่า เอ บี พี แอล วัน Team ครับ โดยที่ แอดมินเขาสร้างไว้แล้ว แล้วก็ยังมี Channel ย่อยอีกนะครับ ยังมี Channel ย่อยๆอีก ซึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะอธิบายการใช้งานเพิ่มเติม แต่ตอนนี้คุณครูสามารถที่จะจอยทีมเข้ามาได้เรียบร้อยแล้ว และถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านผู้อำนวยการให้เราได้เข้าร่วมประชุม เราก็จะใช้ ทีมตัวนี้ในการ ประชุมออนไลน์กัน โดยคุณครูก็ต้องมาคลิกที่สัญลักษณ์ที่เป็น รูปกล้องแบบนี้นะครับ Meet Now ซึ่งรายละเอียดในการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวผมจะได้สอนในคลิปต่อไป แล้วก็มีตัวอย่าง มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ วันนี้ผมนัดน้องๆในทีมเทคโนไว้ว่าเดี๋ยวเราจะประชุมกัน เดี๋ยวผมจะลองให้คุณครูเห็นตัวอย่างเลยว่าในการประชุมนั้น ถ้าเป็นกลุ่มเล็กๆกันเนี่ย เราจะทำยังไงกันนะครับอ่ะทีนี้เมื่อกี้คุณครูจำได้ใช่ไหมครับ ที่ผมบอกว่าในการเข้ากลุ่มเนี่ยเราใช้โค้ด เมื่อกี้คุณครูใช้โค้ด แล้วก็การคลิกลิงก์ การคลิกลิงก์เนี่ยลืมไปเลยแล้วกัน มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ หรือยังไงผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้ ถ้าคุณครูต้องการจะเข้าโดยการลิงก์นะครับ และอีกวิธีหนึ่งที่อยากจะทำให้เห็นเลยก็คือว่าผมในฐานะแอดมินเนี่ยจะเป็นผู้เชิญเข้าทีละคนเนี่ย ผมจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะเห็น เดี๋ยวผมลองเชิญสัก สี่ห้า ท่านนะครับ เข้าจอยกรุ๊ปเนี่ยลองดูนะครับ โดยที่ถ้าแอดมินเชิญเนี่ยเราไม่ต้องใส่โค้ดอะไรเลย แล้วก็จอยทีมได้เลย เดี๋ยวผมขอสลับไปที่หน้าของแอดมินนะครับ ในฐานะแอดมิน อ่า ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่หน้าของแอดมิน Add Member เดี๋ยวผมขอเชิญใครดีครับ เชิญท่านผู้ในการกันแล้วกันนะครับ ผมก็จะเริ่มทีละคนอย่างเงี้ย ผมคงจะเอารายชื่อมานั่งเปิดดูแล้วก็พิมพ์เข้าไป อ่า มี อ่า เดี๋ยวขอยกตัวอย่างสัก สามสี่ ท่านนะครับ สี่ห้า ท่านบอก เดี๋ยวเชิญคุณครูนพดลเนี่ย คุณครูนพดล อ่า นะครับ เชิญใครอีกดี เชิญเพื่อนผมคนหนึ่งแล้วกัน อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเชิญทิ้งไว้ก่อน จะให้คุณครูเห็นกระบวนการว่าวิธีเชิญเนี่ย ผมเชิญทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคนในองค์กร ถ้าเป็นคนภายนอก เช่น ผมจะเชิญใครดีอะข้างนอก ไม่ได้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ Account ของโรงเรียนเรานะครับ เมื่อผมเพิ่มชื่อแล้วผมก็ แอดเข้าไป คุณครูท่านอื่นเดี๋ยวผมจะใช้เวลาคืนนี้นะครับ คืนนี้ในการทยอยแอดเข้าไปทีละท่านทีละท่านทีละท่านเข้าไป ก็สะดวกดี คุณครูก็ไม่ต้องใช้โค้ดอะไรนะครับ แต่ถ้าคุณครูอยากจะลองใช้โค้ดก็ได้นะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้คุณครูก็คงจะเข้าใจวิธีที่จะเข้าจอยทีมได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ